รู้ไว้จะได้ไม่ผิด ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้ธูปกี่ดอก สวัสดีครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารสาระความรู้ที่เฮียแฮกจะนำมาฝากทุกท่านนะครับ เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ที่ช่อง Free For You แล้วก็อย่าลืมกดระฆังสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเฮียแฮกจะมาพูดนะครับมาบอกเกี่ยวกับเรื่องการจุดธูปสำหรับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับว่าเราจะใช้กันกี่ดอกนะครับ มาดูกันเลยนะครับ จุดธูป1ดอกนะครับสำหรับไหว้เจ้าที่ผีบ้านผีเรือนผู้ที่ล่วงลับไปแล้วไหว้ศพภูตผีที่ยังไม่ได้ขึ้นถึงชั้นเทพนะครับ จุดธูป3ดอกนะครับสำหรับบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์นะครับ จุดธูป4ดอกนะครับเอาไว้สำหรับเสริมดวงชะตาเสริมธาตุทั้ง4นะครับได้แก่ดินน้ำลมไฟนั่นเองครับ จุดธูป5ดอกนะครับไว้สำหรับบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหว้ตี่จูเอี้ยนะครับพระพุทธรูปรัชกาลที่5ท้าวจตุโลกบาลบูชาคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็บูชาศาลตายายด้วยนะครับ จุดธูป7ดอกนะครับไว้สำหรับไหว้ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับไหว้พระภูมิชัยศรีนะครับบูชาพระอาทิตย์นะครับไหว้ครูบาอาจารย์ที่เสียชีวิตล่วงลับไปแล้วนะครับ จุดธูป9ดอกนะครับบูชาพระองค์เทพเจ้าป่าเจ้าเขารุกขเทวดาศาลพระภูมินะครับเวลาที่เราเข้าไปเที่ยวป่านะครับเราก็จุดธูปเพื่อขอเบิกทางนะครับให้เดินทางปลอดภัยนะครับไม่ให้หลงป่าหลงเขานะครับ จุดธูป12ดอกนะครับไว้สำหรับบูชาเจ้าแม่กวนอิมนะครับ จุดธูป16ดอกนะครับบูชาเทพชั้นสูงนะครับแล้วก็ให้จุดกลางแจ้งนะครับสักการะบูชาเรียกเทพเทวดา16ชั้นฟ้านะครับแล้วก็ไว้สำหรับบูชาหลวงพ่อโตหลวงปู่ทวดด้วยนะครับ จุดธูป32ดอกนะครับสำหรับบูชาเทวดาทั้ง4ทิศใช้สวดชุมนุมเทวดาทั้ง4ทิศด้วยนะครับ จุดธูป39ดอกนะครับเอาไว้บูชาพระแม่โพธิ์ศพนะครับ จุดธูป108ดอกนะครับเอาไว้สำหรับสวดเสริมดวงชะตาและบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดนะครับทั่วโลกทุกชั้นฟ้านะครับถ้าท่านใดที่ดวงชะตาตกนะครับก็ให้จุดธูป108ดอกนะครับเพื่อไว้เสริมดวงชะตาให้กับตัวเองนะครับและนี่ก็เป็นจำนวนธูปทั้งหมดนะครับที่เราจะจุดในการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารสาระความรู้ที่เฮียแฮกจะนำมาฝากทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ที่ช่อง Free For You แล้วก็กดระฆังสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับเฮียแฮกจะนำข่าวสารความรู้สาระต่างๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ